เรื่องของดวงโชคชะตาโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังดวงวันนี้ดวงรายวันประจำวันอังคารที่ สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เรื่องของการเงิน การเงินของคุณได้เงินจำนวนมากจากหลายช่องทางทำมาหากิน หากทำอาชีพเสริมก็ยิ่งรวยยิ่งปัง เรื่องของการงานดวงดี ดวงชะตาของคุณอยู่ในเกณฑ์ดี แถมยังมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์คอยหนุนนำให้ประสบความสำเร็จ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ บางทีความรักก็มีหลายรสชาติ มีทั้งรสหวาน รสเผ็ด รสมัน ครบทุกรส ส่วนคนโสดรู้สึกชินกับความโสดมากกว่าสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงิน ช่วงนี้ต้องเร่งวางแผนการเงินให้ดี แม้ว่าจะได้มาก แต่รายจ่ายก็มากเช่นเดียวกัน เรื่องของการงานเริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้น หลังจากที่วุ่นวายมาทั้งคนและทั้งงานอยู่นานแสนนานนี้ก็จะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ แม้ว่าจะเบื่อกันแต่สุดท้ายก็กลับมารักกันเหมือนเดิมส่วนคนโสดช่วงนี้มีอะไรทำเยอะแยะจนลืมคิดเรื่องของความรักไปเลย เกิดวันอังคารเรื่องของการเงิน คุณจะหาเงินได้เป็นกอบเป็นกำจำนวนมหาศาล แต่คุณมีรายจ่ายที่สำคัญรออยู่ค่อนข้างเยอะ เรื่องของการงาน การงานมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีในเรื่องของงาน อาจจะได้งานใหม่หรือขยับขยายตำแหน่งที่สูงขึ้น เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่บางทีห่างกันไปก็ต้องใช้เวลาให้กับตัวเอง อาจจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณรักดีขึ้น ส่วนคนโสดเป็นช่วงเวลารักษาใจตัวเองให้แข็งแรง อย่าเพิ่งเริ่มต้นใหม่กับใครเพียงเพราะคำว่าเหงา สำหรับคนที่เกิดวันพุธ เรื่องของการเงิน ช่วงนี้เริ่มเก็บออมตั้งแต่เนิ่นๆจะดี มีเกณฑ์ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีในวันข้างหน้า เรื่องของการงานเริ่มมีงานใหม่เข้ามาให้คุณรับผิดชอบเพราะผลงานเก่าๆของคุณที่ทำไว้ได้รับโอกาสอันดีอีกครั้ง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักมีความคิดเป็นผู้ใหญ่เกินอายุ ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณเป็นไปอย่างราบรื่น ส่วนคนโสดเหมือนมีใครเข้ามาพยายามส่งสัญญาณบอกว่าเขาคนนั้นชอบคุณอยู่ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงิน ดวงชะตาการเงินของคุณดีจัดหนักจัดเต็มไม่เกรงใจเงินในบัญชีพุ่งเอาพุ่งเอา เรื่องของการงานมีการรับข่าวดีจากการทำงานกับคนหมู่มาก คุณจะโดดเด่นและผลงานดีอีกด้วยเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คอยส่งเสริมซึ่งกันและกันในทุกๆด้าน ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบปะพูดคุยกับใครบางคนให้หัวใจของคุณหวั่นไหว สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินแม้ว่าจะมีรายจ่ายรออยู่แต่คุณก็ไม่มีปัญหาที่จะต้องกังวลเพราะคุณมีเข้ามาหลากหลายช่องทางเรื่องของการงานคุณจะประสบความสำเร็จตามที่คาดหวังเอาไว้และความก้าวหน้าในหน้าที่การงานเกิดขึ้นเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักทั้งคู่ต่างให้ความรักซึ่งกันและกันเชื่อใจกันอย่างดีส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้พบกับคนดี ที่คุณเฝ้ารอมานานแสนนานสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินมีเรื่องราวที่จำเป็นที่จะต้องใช้จ่ายแต่ไม่ได้เป็นเงินก้อนใหญ่อะไรไม่มีอะไรที่จะต้องกังวลเรื่องของการงานคุณจะพบกับงานใหม่ที่ท้าทายความสามารถของคุณถึงแม้จะเหนื่อยหน่อยแต่ผลลัพธ์ออกมาดีอย่างแน่นอนเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่พูดคุยกันด้วยเหตุผลมากกว่าอารมณ์ความสัมพันธ์ก็จะดีขึ้นส่วนคนโสดตอนนี้วุ่นวายแต่กับงานเรื่องของความรักเอาไว้ทีหลังดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้วขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ